ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้อาจารย์สมหวังกะได้มาสถานที่ ริมแม่น้ำโขงครับพ่อพี่น้องเอานี่จะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับพ่อพี่น้อง ครับอาจารย์ก็ได้มาภาวนาอยู่เขตริมแม่น้ำโขงพ่อพี่น้อง อ่านิมิตดีฝันดีครับพ่อพี่น้องอาจารย์ก็ฝันดีครับพ่อพี่น้อง นะครับ ฝันดีครับพ่อพี่น้องที่ได้มา อ่าเสียงเลขมงคลอยู่สถานที่ตรงนี้นี่ก็คือเป็นสถานที่วัดลุ่มครับพ่อพี่น้องวัดลุ่ม นะครับอยู่เขตอำเภอสังคมครับพ่อพี่น้อง นะครับตอนนี้ก็ถือว่า อาจารย์สว่างปู่แปดศอกก็ได้มาภาวนาอยู่สถานที่ตรงนี้ นะขอโชคลาภเหล่าเทพเทวดาฝากพ่อพี่น้องญาติธรรมสุขุสุขนะครับเด้อพ่อพี่น้อง อ่าอันนี้เป็นสถานที่วัดรุ่มครับ ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่สถานที่วัดลุ่มนี่ก็คือ อ่าฮะ เขตแดนอีสานครับ อำเภอสังคมครับพี่น้องเอาพี่น้อง นะครับอาจารย์กสิเบิง อ่านี่คือริมแม่น้ำโขง นะครับพี่น้องแล้วก็ ฝากไปนี่ก็เป็นอ่า นครเวียงจันทน์เมืองลาวครับพี่น้องเมืองลาวเด้อพี่น้อง นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศอยู่สถานที่ตรงนี้ นะครับเอออาจารย์มาภาวนาอยู่นี่คืนแรกอาจารย์ก็ฝันว่าอาจารย์ได้หอครับพี่น้องหอ อ่ารับพัดจุดของปู่แปดศอกเด้อครับพี่น้อง อ่าอาจารย์ฝันว่าได้หอรับพัดจุด หออ้อมโบสถ์อาจารย์ก็ตีแปดหก เก้าครับพี่น้องแปดหกเก้าครับนี่ก็คือ มาภาวนาอยู่นี่นะครับในนิมิตก็คือฝันว่าได้หอครับพี่น้อง นะครับอาจารย์ก็ฝันว่าได้หอ แล้วก็ คืนที่สองนะครับ อาจารย์ก็ฝันอีกนะครับอาจารย์ก็ฝันเห็นพ่อพ่ออาจารย์ก็เสียไปแล้วครับพี่น้อง อ่าพ่อเสียไปแล้วแต่ช่วงที่เพิ่นเสียก็คืออายุของเพิ่นก็คือ แปดสิบสี่ปีเด้อพี่น้องแปดสิบสี่ปีนะครับอายุพ่อแปดสิบสี่ปี นะครับเอาก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาย่านเมืองนะครับ คืนแรกต่องวดอาจารย์ก็ฝันนะครับนิมิตฝันว่าเขาเอาลอตเตอรี่ อ่ารางวัลที่หนึ่งมาอาจารย์อยู่สามใบอาจารย์ก็เอามือ อ่าไปจับลอตเตอรี่อาจารย์ก็ตีห้าสามหนึ่งครับพี่น้อง ห้าสามหนึ่งเด้อพี่น้องอาจารย์ก็ตีไว้นะครับ อาจารย์ก็ตีไว้ห้าสามหนึ่งนะครับ บัดนี้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นก็คือเมื่อคืนนี่ละอาจารย์ก็เอาเลขมงคลมาเสี่ยงก็มีอยู่ อ่าที่อาจารย์เสียงนี่ก็คือเจ็ดแปด นะครับเจ็ดแปดครับพี่น้อง แล้วก็ อ่าแปดหกเก้าครับแปดหกเก้าพี่น้องที่อาจารย์เสียงไว้นะครับ เออนะครับอาจารย์เสียงแปดหกเก้าครับพี่น้อง ครับอ่ามื้อนี้อาจารย์ก็ได้มาสถานที่ตรงนี้เออได้มาขอโชคลาภขอพรจาก หลวงปู่ลุ่มนะครับอาจารย์ก็เคยมาตรงนี้บ่อยนะครับเคยมาตรงนี้บ่อยก็เคยเอาโชคเอาลาภไปฝากไปพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็เสียพ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับ อ่าเลขมงคลที่อาจารย์ได้นิมิตได้ฝัน นะครับ อ่าได้ฝันได้นิมิตนะครับก็มี เลขมงคลงวดวันที่สิบหกอาจารย์ก็ อ่าได้เขียนไว้ตรงนี้นะครับเพื่อพี่น้องลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทาง นะครับเพื่อพี่น้องเพราะอาจารย์ก็ได้ให้โชคอ่ารางวัลที่หนึ่งกับลูกศิษย์ลูกหาญาติธรรมทั้งหมดสิบสองล้านก็ได้มาแล้วครับเพื่อพี่น้อง เอาอันนี้ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งไปจับลอตเตอรี่เด้อเพื่อพี่น้องจับลอตเตอรี่อาจารย์ก็มั่นใจเพองวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้ปล่อยไป แปดเก้าก็ออกแปดเก้าเด้อเพื่อพี่น้องงวดนี้ก็ อ่าที่อาจารย์เขียนไว้นี่ก็ อ่าสี่แปดเก้านะครับ อ่าแปด หกเก้า ห้า สามหนึ่งครับพี่น้องอ่านี่ก็คือเก้าศูนย์สามสามนะครับห้าหกครับพี่น้องลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพี่น้อง จังใดก็ให้พี่น้องโชคดี ร่ำรวยกันสุขุสุขคนนะครับ อันนี้เป็นทะเบียนรถของอาจารย์ครับงวดนั้นกะ พญานาคก็ขึ้นรถอาจารย์ นะครับลอยก็ เลื่อยลงมาจากหน้ารถนะครับงวดนั้นก็ออก ข้างล่างก็สามหนึ่ง อ่าข้างบนก็ห้าศูนย์สี่ครับพี่น้องออกทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็มาออกสามศูนย์อีกศูนย์สามอีกครับพี่น้องเอา อันนี้เป็นทะเบียนรถอาจารย์เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเสียพ่อพี่น้องได้ชมกันนะครับ อ่าอยู่สถานที่ ตำหนัก วัดลุ่มติดริมแม่น้ำโขง คือสร้างสองตัวนี้ครับพ่อพี่น้องเพิ่นก็ถึกรางวัลที่หนึ่งเด้อพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้ซื้อสร้างมาถวายกับหลวงปู่เพิ่น นะครับหลวงปู่วัดลุ่ม ครับพ่อพี่น้อง อ่านี่เป็นสร้างคู่หนึ่งครับพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นตำหนัก หลวงปู่วัดลุ่มครับพ่อพี่น้อง ตำหนักปู่วัดลุ่มเด้อพ่อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายคนก็มากราบไหว้หลายคนก็มาขอพร หลวงปู่เพิ่นนะครับ อ่า งวดนั้นอาจารย์ก็มานี่ก็เก้า เจ็ดเก้าเนาะครับพ่อพี่น้องเก้าเจ็ดเก้าก็มาแตกอยู่นี่เด้อพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ได้มาสถานที่ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลครับพ่อพี่น้อง อ่าอันนี้ก็ที่ขอพรขอโชคลาภจากปู่วัดลุ่มครับพ่อพี่น้อง อ่าเอาโชคลาภฝากกับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรม สุขูสุขคนครับ อ่านี่เป็นเลขมงคลนะครับเด้อเลขมงคล อ่า งวดวันที่สิบหกกคสองห้า หกเจ็ดนะครับก็มีสี่แปดเก้าครับพี่น้อง อ่า แปด หกเก้า ห้าสามหนึ่ง อ่าเก้าศูนย์สามสาม ห้าหกครับพี่น้องเอา กะลองไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องกะจังได้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวย เงินไหลน่องทองไหลมาขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา งวดวันที่สิบหกกคครับอ่าสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศลนะปู่เด้อ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เอาบุญเอากุศลฝากไปพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนเด้อพ่อพี่น้อง ก็จังใดงวดนี้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา อ่าไปพี่น้องก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อครับ งวดวันที่สิบหก พองวดที่แล้ว ก็ถือว่าอานิสงส์ผลบุญนะครับ อ่าก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องอ่าเก้าสองก็อย่าลืมไว้ครับ อ่านี่นะครับ นี่ก็คือที่อาจารย์ได้เขียนไว้นะครับอ่า ได้ไปพี่น้องเป็นแนวทาง อ่าอยู่สถานที่ที่อาจารย์ได้มาภาวนา สถานที่วัดลุ่มริมแม่น้ำโขงก็ขอให้โชคดี อ่าขอให้เงินไหลน่องทองไหลมาความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สมความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุโชคดี รวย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  ครับพี่น้องสร้างสองตัวนี้อาจารย์เสียงเบิ่งเลขมงคลเอาจังได้ก็บ่ขึ้นพ่อพี่น้อง กะสิมีอยู่ที่หนักที่สุดก็คือแปดหกเก้า ห้าสามหนึ่งครับพ่อพี่น้อง สามสามครับหนักขนาดเลยพ่อพี่น้อง โจมสร้างสองตัวจังได้ก็บ่ขึ้นเอาลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเด้อพ่อพี่น้อง ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา สาธุโชคดีรวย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  รวยๆสุขุสุขคนเด้อพ่อพี่น้อง คลิปนี้อาจารย์สมหวังก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ก็ไว้โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่ อ่าได้มาเสี่ยงโชคลาภกับ หลวงปู่ลุ่ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่อำเภอสังคมริมแม่น้ำโขงขอให้โชคดีรวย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 